สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ไปพูดถึงข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อยเมื่อฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ได้ทีมใหม่เป็นที่เรียบร้อยก็คือ True แบงค็อก ยูไนเต็ด นะครับ ถือว่าน่าสนใจอย่างมากสำหรับข่าวนี้แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า อย่างที่ทราบว่าในช่วงที่ผ่านมานักเตะหนึ่งคนที่เนื้อหอมสุดๆในตลาดนักเตะฟุตบอลไทยลีกช่วงนี้ก็คือฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับหลังจากที่คุณปวินพิรมภักดีประธานสโมสร BG นะครับออกมายืนยันว่าฐิติพันธ์เนี่ยตกลงสัญญากับ BG ไม่ลงตัวและฐิติพันธ์สามารถย้ายออกจากทีมได้เลยนะครับก่อนที่ฟุตบอลไทยลีกจะเริ่มฤดูกาลหลังจากนั้นฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ก็มีข่าวกับหลายทีมเลยนะครับทั้งบุรีรัมย์การท่าเรือแล้วก็ทูแบงค็อกนะครับและล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของเว็บไซต์โกประเทศไทยออกมารายงานว่าฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ได้ต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยก็คือ True แบงค็อกนะครับที่ตัดสินใจคว้าตัวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ไปเสริมทัพในตำแหน่งแดนกลางคือก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวของฐิติพันธ์กับแบงค็อกค่อนข้างสวนทางกันเพราะว่าแบงค็อกเขาไม่มีนโยบายที่จะทุ่มดึงซูเปอร์สตาร์เข้ามาร่วมทีมนะครับแต่ปรากฏว่าดีลของฐิติพันธ์เนี่ยมันต้องยกเว้นไว้ก่อนเพราะฐิติพันธ์พ่วงจันทร์การที่แบงค็อกจะได้ตัวมาร่วมทีมเนี่ยอย่างแรกคือไม่ต้องเสียค่าตัวที่มหาศาลนะครับ เต็มที่คือเสียค่าเซ็นสัญญาแล้วก็จ่ายค่าเหนื่อยใน rate ที่ฐิติพันธ์ต้องการซึ่งเป็นมูลค่าที่แบงค็อกสามารถจ่ายให้ฐิติพันธ์ไหวซึ่งมันก็เลยเกิดการพูดคุยขึ้นและปรากฏว่าทุกอย่างลงตัวและเป็นแบงค็อกที่ได้ตัวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ไปร่วมทัพนะครับถือว่าเป็นน่าสนใจอย่างมากคืออย่างที่ทราบว่าฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ในตอนนี้เนี่ยสามารถคุยกับทีมไหนก็ได้และ BG ก็ไม่ได้ให้ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์มาอยู่กับทีมแล้วไม่ได้มีการให้ฐิติพันธ์มาซ้อมแล้วเพราะนักเตะเนี่ยกำลังจะหมดสัญญาและอีกอย่างนะครับพอนักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมแบบนี้เขาก็ต้องไปโฟกัสกับสิ่งอื่นๆแล้วก็ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์กับเอเย่นของเขาเนี่ยก็ไปคุยกับหลายทีมนะครับสุดท้ายเป็นแบงค็อกที่ได้ตัวไปร่วมทัพซึ่งถือว่าเป็นดีลที่เซอร์ไพรส์อย่างมากแต่ผมมองว่าเป็นการเสริมทัพที่ตอบโจทย์ของแบงค็อกนะครับกับการที่ได้ตัวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ไปร่วมทัพสิ่งแรกเลยนะครับจะทำให้แดนกลางของแบงค็อกปึกขึ้นแน่นอนเพราะต้องยอมแล้วว่าแบงค็อกในฤดูกาลนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่ทุ่มจะมีข่าวว่าไม่เอาคนนู้นคนนี้แต่พอไปดูขุมกำลังแล้วเนี่ย เขาลดประสิทธิภาพลงมากกว่าฤดูกาลที่แล้วเป็นอย่างมากนะการที่เสียแอนโทนีเสียสารวัตรเดชมิตรออกจากทีมไปเนี่ยทำให้แดนกลางประสิทธิภาพลดลงขณะที่นันทวัฒน์กกฝ้ายที่ดึงตัวมาจากนครปฐมในไทยลีก2เนี่ยยังปรับตัวได้ไม่ดีเท่าไหร่ขณะที่กองกลางคนอื่นๆที่เหลืออยู่ก็มีไม่มากก็จะมีตัวหลักคือทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรกับวิสรุตอิ่มบุระซึ่งถ้าจะไปลุ้นแชมป์เนี่ยผมมองว่าไม่พอและผมคิดว่าตอนแรกเนี่ยแบงค็อกอาจจะไม่สนใจแต่ โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานผมมองว่าเขาน่าจะไปคุยเรื่องนี้กับทางฝั่งบอร์ดบริหารของแบงค็อก ว่าสนใจอยากได้ฐิติพันธ์จะมีทางไปได้ที่จะดึงตัวมาได้ไหมซึ่งผมมองว่าแบงค็อกทางผู้บริหารของเขาเนี่ยก็เข้าใจโค้ชแบนที่อยากได้นักเตะระดับนี้เข้ามาเสริมทัพจึงไปพูดคุยและก็ยอมทุ่มค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าเซ็นสัญญาให้กับฐิติพันธ์พ่วงจันทร์มาร่วมทัพถือว่าเป็นดีลที่ win-win อย่างมากแบงค็อกได้ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ไปนะครับลองคิดดูฐิติพันธ์ทศวรรษฐิติพันธ์วิสรุตอิมุระมันทำให้กลางแบงค็อกอะปึกขึ้นเยอะสามารถจะไปต่อกรสู้กับท่าเรือ บุรีรัมย์หรือ BG ได้สนุกขึ้นนะครับผมมองว่าเป็นดีลที่ดีมากแฟนบอลแบงค็อกน่าจะ happy กับดีลนี้นะครับเพราะฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ฝีเท้าของเขาคือระดับ top ของฟุตบอลไทยลีกยังเล่นฟุตบอลไทยลีกได้อย่างสบายแล้วก็สามารถเป็นตัวหลักโดยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับแถมยังมีความฟิตและเข้ามาเพิ่มศักยภาพแดนกลางให้แบงค็อกดูดีขึ้นแน่นอนเป็นดีลที่ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนบอลแบงค็อกเป็นอย่างมากนะครับคือก่อนหน้านี้แบงค็อกพูดตลอดว่าจะไม่ทุ่มซูเปอร์สตาร์แต่ผมเข้าใจเลยนะว่า มีนักเตะซูเปอร์สตาร์หนึ่งคนที่ตอนนี้เขาสามารถย้ายทีมโดยไม่ต้องมีค่าตัวมหาศาลเพียงแค่ไปคุยกับเขาค่าเหนื่อยค่าเซ็นซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าแก่การลงทุนนะผมว่าชื่อเสียงของฐิติพันธ์พ่วงจันทร์เนี่ยหรือฝีเท้าน่าจะทำให้แบงค็อกมีขุมกำลังที่ดีสู้กับหลายๆทีมในไทยลีกได้สนุกขึ้นผมว่าเป็นดีลที่น่าสนใจมากสำหรับดีลนี้นะครับก็ยังไม่ official อย่างเป็นทางการแต่รอชูเสื้อแต่ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆแล้วนะครับที่ฐิติพันธ์จะไปเป็นสมาชิกใหม่ของทรูแบงค็อกเพราะว่าทีมอื่นเนี่ยคุยกันไม่ลงตัวการท่าเรือสุดท้ายก็ไม่ได้สนใจดีลนี้แบบจริงจังเพราะเขามีนักเตะที่อยู่กันครบแล้วขณะที่บุรีรัมย์เขาได้พีรดลฉ่ำรัศมีไปแล้วนะครับก็เลยตกเป็นทางฝั่งแบงค็อกที่ คุยได้ลงตัวที่สุดแล้วก็ได้ตัวไปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาคุยข่าวนี้ในเรื่องของแบงค็อกที่ได้ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ทำให้ฟุตบอลไทยลีกปีนี้น่าสนใจมากขึ้นนะครับการที่แบงค็อกได้ฐิติพันธ์โอ้โหโค้ชแบนก็เก่งอยู่แล้วได้ฐิติพันธ์ที่เป็นทีมชาติไทยเข้ามาอีกน่าจะทำให้แบงค็อกสู้กับทีมอื่นได้สนุกแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ อัดมาฝากแฟนบอลแบงค็อกก็หวังว่าจะมีความสุขที่ทีมได้เสริมทัพนักเตะระดับทีมชาติไทยไปร่วมทัพนะครับแฟนบอลคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยใน channel ต้องซุยรวมถึงอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ